และทุกครั้งที่เรายิงนะครับ จะมีส่องแสงบนตัวเรา hoverboard อันนี้นะครับ ที่เข้ากับตัวชุด Pharaoh มากนะ ตัวปืนอัปเกรดเวกเตอร์นะครับ ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้เหมือนกัน เลเวล 5 นะ ตัวรถทองคันนี้นะครับ ที่เป็นระดับแดงนะ สวัสดีครับ และกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoi และวันนี้นะครับก็มี spoil ที่น่าสนใจอีกแล้ว ซึ่งจะเป็นทางด้านของตัวชุด Iridescent ที่มีการหลุดออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ว่าโมเดลเป็นยังไงนะ และนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีทางด้านของตัวรถ Koenigsegg ตัวชุด Pharaoh ในเกมนะครับ และอันนี้ก็คือตัวชุด Pharaoh ในเกมนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะว่ามันไม่ใช่สีทองอร่ามเหมือนแต่ก่อนนะครับ อันนี้คือขาวอมแบบทองขาวอะ่ะ มันคือออกแนวแบบทองขาวจริงๆอ่ะ ซึ่งมันสวยนะ มันออกแนวแบบ ละมุนละมุนน่ะ มันไม่ได้ดุดันเหมือนแต่ก่อน แต่มันดูละมุนมาก และทุกครั้งที่เรายิงนะครับ จะมีส่องแสงบนตัวเรา ยิงปกติจะมีส่องแสงแบบสีฟ้าๆตรงรอบตัวเรา และถ้าเกิดเรายิงโดนหัวจริงๆนะครับ มันก็จะส่องแสงเป็นสีแบบแดงๆบนหัวเราเหมือนกัน อารมณ์แบบนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจมันเป็นเอฟเฟกต์อะไรนะครับ ที่มันแดงแบบนี้หรือไม่ก็ bug นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ หรือเราเก็บแบบ 2-3 ตัวต่อเนื่องเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่มันแดงอร่ามแบบนี้เลย และนี่ก็ emote ต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้าง confirm แล้วนะครับ ว่ามันเป็นชุดระดับ Ultimate แน่นอน และเป็นสีขาวทองแบบนี้นะครับ และนี่ก็เป็นพวก emote ต่างๆ นานานะ ก็ไม่น่ามีอะไรมากมายนะครับ ก็เป็น emote เก่านั่นแหละของ 1-6 และเพื่อนๆหลายๆคนก็คงถามใช่ไหมครับว่ากลับมาไหมกลับมาอยู่แล้วแหละครับ ถ้าเกิดจะมีเลเวล7อย่างนี้ยังไงเขาก็เอากลับมาแน่นอน ที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยเป็นสี bug คิดว่านะครับ เพราะสีอันเนี้ยสวยกว่าเยอะเลย และดูจากกรอบรูปแล้วผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นด้วยแหละ ผมว่าสีนี้น่าจะเป็นสีที่ bug อยู่ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ใน trailer มันเป็นสีประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ มาต่อด้วยชุด Iridescent กันสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือชุดอัพอันใหม่นะครับ เป็นชุด Iridescent X Suit Level 1 นะครับ ขนาด Level 1 นะ ผมว่าก็ดูดีมากๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละ และนี่ก็คือ Level 3 นะครับ ก็อัปเกรดตัวชุดมาเล็กน้อย ก็ถือว่าดูดีเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าอัพมากๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบชุด Pharaoh นะ ผมว่าอันนี้สวยมากจริงๆ และอันนี้คือ Level 6 นะครับ คือสวยเลยแหละ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนแบบเป็นกึ่งธีม Pharaoh กึ่งผีเสื้อ สวยนะ สวยมากนะดูไอ้ตรงปีกสิ มันขยับได้ด้วยอ่ะ สวยนะ สวยจริง อันนี้ชอบ อันนี้ชอบมาก ส่วนตัวผมว่าผมรู้สึกชอบอันนี้มากกว่า Pharaoh อีก แต่ Pharaoh ดูดุดันไง ผมก็เลยชอบ Pharaoh แต่เนี่ยสวยสวยจริง สวยจริง และของที่มาพร้อมกับตัวชุด Iridescent นะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นทางด้านของตัว Hoverboard อันนี้นะครับ ที่เข้ากับตัวชุด Pharaoh มากนะ คือทองอร่าม สวยเท่มาก เป็นไอพ่นแบบสีทองด้วย และส่วนของต่างๆนะครับ พวกหมวกกันน็อกเอยอะไรเอยอันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com นะครับ
และที่เหลือก็จะเป็นชุดสีกุมารที่จะมาพร้อมกับตัวชุด Pharaoh นะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็น Nether Bringer หรือตัวชุด Anubis แบบคล้ายคลึงกับเก่า แต่แค่ดูผอมลง ใช่ไหม ใช่เลย <laughs> ชุดที่ 2 Eminent Seer ชอบ emote นะ แต่ชุดเฉยๆนะครับ ชุดที่ 3 Profane Templar Set และสุดท้ายแล้ว Stargazer Set ชอบ emote เหมือนกัน แต่ตัวชุดก็ยังดูธรรมดา นิดหน่อย เทียบกับ Pharaoh รุ่นแรกนะครับ ผมว่าชุดสีกุมารนี้ยังดูเฉยๆนะ ยังสู้สีกุมารรุ่นแรกไม่ได้ และของที่น่าจะมาใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล่องพรีเมียมหรืออะไรหรือเปล่านะ Fable Hero เป็นชุดแดงด้วยนะ โอเค เก๋ดี พร้อมกับกระเป๋าที่น่ารักมากๆนะครับ Forest Tribe Backpack น่ารักจริง น่ารักจริง อุปกรณ์เล็กน้อย Crowbar Regal Scepter อันนี้สวยนะ สวยมาก DP Retro Tunes Molotov นะครับ Boiling Blood Molotov เอ้ยอันนี้สวยดี และตัวชุด Fatal Sharp ก็โอเค ตัวปืน Upgrade Vector นะครับ ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้เหมือนกัน Level 5 นะ Gilded Reaper เป็นหนึ่งในปืนที่สวยมากๆสำหรับปืน Level 5 นะ ผมบอกเลยสวยจริงๆนะ ใครที่ชอบ Vector ชอบใช้ห้ามพลาดเลยสวยจริงๆ และเป็น Level 5 ด้วยอัปเกรดถูกแน่นอน ที่จะมาพร้อมกับตัวชุด Steampunk นะครับ กระเป๋าน่ารักมากนะ แบบน่ารักเลยแหละ อยากได้เลยแหละ <laughs> โคตรเกลียดเลยชุดไอ้กระเป๋าเวล3เนี่ย แล้วก็ตัวระเบิดของเขานะครับ และ spoil อย่างสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัวรถ Koenigsegg ที่จริงๆผมก็ spoil ไปเยอะแล้วแหละ แต่อันนี้อยากให้ดูแบบรวดเร็วนะครับ เพราะผมอยากลง detail ทางด้านของตัวรถทองคันนี้นะครับ ที่เป็นระดับแดงนะ เนื่องจากว่ามันมีมากกว่าแค่สีทองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันมีเหมือนกากเพชรที่ ค่อยๆลอยจากด้านหน้ารถไหลขึ้นไปบนตัวรถเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันสวยนะ แต่ถามว่าตอนใช้จริงจะสังเกตขนาดนั้นไหม ก็ไม่ ถ้าจอดนิ่งๆอ่ะสวย แต่อีกคันนึงที่เป็นระดับแดงเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัวสีเลยนะ สี Galaxy ที่ผมว่ายังสู้ตัว Lamborghini Galaxy ไม่ได้ เพราะนั้นมันแบบเหมือนทั้งกากเพชรด้วยไง มันลอยขึ้นไปเป็น Galaxy เลย แต่อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรณตอนนี้นะ อย่างน้อยก็ณตอนนี้เนี่ยครับ และอีก 2 ตัวก็เป็นตัวสีธรรมดาที่เพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วแหละเนาะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะครับ เช่นเดียวกับคันตัวส้มนี้ที่ผมว่าเป็นตัวธรรมดาที่ดูสวยที่สุดนะ โดยรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ spoil ในวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันด้วยนะครับ และเดี๋ยวผมจะแจกเครื่องบิน Blackpink ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ หมายถึงประกาศผู้โชคดีนะ ซึ่งใครที่ไม่ทราบนะครับว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมจะแจกเครื่องบินนะครับ ก็อย่าลืมไปดูและคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพราะผมแจกเครื่องบินจริงๆ 1 ลำให้กับผู้โชคดีเลยนะ และเป็นเครื่องบินที่ Exclusive มากๆนะครับ เพราะบอกเลยว่าจะไม่มีอีกแล้วแน่นอน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ